สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็อีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับไอตัวโล่ Black Card สามครั้งนะครับ ก็ที่อีเวนต์นี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่สบายครับ ไม่สบายเป็นหวัดต่อเนื่องมาสองอาทิตย์แล้วครับ ก็เลยนอนค่อนข้างจะนอนเร็วนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำวันนี้ก็เลยจะมาลองทำให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผมเอาเมื่อกี้จี้ฟรีนะครับเมื่อกี้ที่ไอโล่ฟรี A กับไอโล่ฟรี B นะครับอ่าแบบนี้ครับ รวมกับหอกเนาะหอกหอกฟรีอ่ะที่เขาแจกแจกครับ B บวกเจ็ดรวมกันไปทีนึง ปรากฏว่าได้หอกมาไอ้ได้โล่มาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับตามตามนี้เลยนะครับ ก็โล่ B บวกหอก B เนี่ย ปรากฏมันวนลูปกลับมาที่โล่เหมือนเดิม ทีนี้ก็เลยตีไว้โล่ให้เป็นบวกเจ็ดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหอก B ก่อน แล้วเดี๋ยวมาลองรวมดูนะครับ อีเวนต์นี้ท่าทางจะหนักนะครับ เพราะว่ารวมไปหนึ่งรอบก็ได้หอกได้ได้ได้ B เหมือนเดิมอ่ะ คือการรวมเนี่ย B รวม B แต่มันต้อง step เป็น A ครับ ถึงจะโอเคครับ ไม่งั้นมันก็จะวนอยู่เหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มหาจากตัวของดอนก่อนนะครับ ถ้าเราได้หอก A บวกนี่มันจะดีมากเลยนะก็ในของดองจะมีอะไรให้เราบ้างครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ไม่ได้ครับ นี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ได้น้ำหอม A ไม่ได้นะครับ ส่วนนี้เป็น จี บี ไอตัวไอ้นัทนัทแคคเกอร์ครับ อีเวนต์นั้นก็ผมก็มีเยอะเลยนะครับ ที่ไปบินหาไอตัวเจ้าหญิงชาญมาครับ ก็ไม่ได้เลยนะครับ จี้ สงสัยว่าสุ่มจากของดองมันจะค่อนข้างได้ยากนะครับ นี่ไม่ได้เลยครับ ได้เงินมาแสนหนึ่งครับ นี่ก็ไม่ได้ครับ ไม่ออกเลยครับ โล่กับหอกเรา อันนี้เป็นอีเวนต์ White Day นะครับ ก็ไว้เล่นกันให้ครบนะครับ ตามจุดต่างๆแผนที่ต่างๆที่เขากำหนดนะครับ ก็จะได้เพชรฟรีๆนะครับหนึ่งร้อย คือ อีเวนต์เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่แบบ ผมเห็นชื่อเนี่ย ชื่อไม่ขึ้นครับ ก็คือผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะได้ยากมากอะเพราะว่าชื่อไม่ขึ้นเลยครับ ถ้าชื่อคนใครได้เนี่ยมันน่าจะมีชื่อคนอื่นขึ้นบ้างไง อันนี้คือมันเงียบไปเลยอะ ก็จะลองสุ่มจากของดองดูก่อนนะครับ ของดองเราเป็นอ่าได้ได้หอกครับหอก บี โอเคอยู่ครับ โห เป็นสิบกว่ากล่องเลยนะครับกว่าจะได้ ก็คงหมดแล้วครับของดอง ก็เนี่ยครับเลยมาถึงไก่แล้วครับอีอีอีเวนท์ที่แจ็คพอตไก่นี่ก็ได้ไก่มาเยอะมากเลยเหมือนกันครับเป็นวัตถุดิบ ก็ถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราไปตีบวกไอตัวหอกดูก่อนนะครับ ก็เรามีจี้ไอ โล่ โล่บีเนี่ยเราตีไว้สองชิ้นแล้วนะครับ ก็รอบก่อนที่ผมรวมไปเนี่ยมัน ได้ B เหมือนเดิมนะครับ B รวม B ได้ B เนี่ยมันรอบเนี้ยอยากจะได้เป็น A บ้างนะครับ ก็ จี เอ็ม ก็ได้โปรดด้วยเหอะ A ได้ B เหมือนเดิมนะครับ เอาอันนี้เลยแล้วกันเผื่อได้หอก A บวก ชื่อไม่ขึ้นครับ งั้นต้องสุ่มแล้วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็เดี๋ยวเราสุ่มได้อีก น่าจะหลายคนอยู่ครับ สุ่มก็จะลดราคาเหลือเจ็ดสิบห้านะครับ ชื่อไม่ขึ้นครับไม่ได้เลย นี่ได้หอก B มาหนึ่งอันนะครับ ก็เต็มครับ เดี๋ยวตีหอกก่อนแล้วกันนะครับ อืม ตีหอก B ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอา B รวมไปเลยครับ มีเยอะ B ไอตัว Nutcracker มีเยอะมากอะเนี่ยดูดิ อีเวนท์ที่แล้วมันจะแจกมาทำไมเยอะแยะนะไม่รู้ แล้วเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเอาหอกไว้ที่หลังเนาะโล่ขึ้นก่อน เดี๋ยวคราวนี้เราลองเอาหอกขึ้นก่อนมั่ง แล้วโล่ตามหลัง เอ โอเคครับได้ A ครับ โอ้ย ครั้งที่สาม นี่เราก็ตีโล่ต่อนะครับ เนี่ยครับเราได้โล่ สเต็ปโล่ A แล้วนะครับ รวมไปเลยบอกขอบอกว่า จี บี มีเยอะมาก เนี่ยไอ้ Nutcracker เนี่ยครับ เยอะมาก อือหือ ไม่ขึ้นเลยเหรอ โอ้ย อีเวนต์จี้ญี่ปุ่นนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการเปลืองเพชรเปลืองทอง ตอนนี้เราได้ตัวโล่ A มาแล้วนะครับ อ่า ต่อไปก็ มารวมใหม่นะครับ เมื่อกี้ผม อ่า มีหอก A แล้วนะครับ หอก A นี้ได้จากการเล่นลีกนะครับ เล่นลีกให้ชนะ อ่า ห้าตาติดกันนะครับ ก็จะได้หอก A มา ก็ตี ถึงนี้ก็ต้องอยากได้ตัว เป็น A บวกอะครับ โอเคครับ เป็น A บวกครับ นี้เราได้ตัวโล่เป็น A บวกแล้วนะครับ เราก็ต้องตีโล่ต่อนะครับ โอเคครับ บวกห้าแล้วครับ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้ก็ได้โล่ โล่เนี่ยได้ A บวกแล้วนะครับ ก็ต้องไปหาหอก A บวกมาต่อนะครับ ก็หอก A บวกก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงไอเทมอีเวนต์นะครับ เนี่ยจะเอาหอก A บวกเนี่ย ต้องได้หอก A สามอันนะครับ ส่วนหอก A เนี่ย จะแลกหอก A เนี่ย จี้หอก A เนี่ยครับ จะต้องได้หอก B เนี่ยสามอัน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาหอก B เก้าอันครับ ก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับ หอก B เก้าอันนะครับ ไม่มาครับ ยังไม่มา ชื่อไม่ขึ้นเลยอะ โอเคมาสองอันเลยครับ สามนะ หอก B มาสามอันละ สี่ ถ้าไม่ออกทุกรอบก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ห้า อีเวนต์นี้ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ผมสังเกตดูชื่อไม่ขึ้นเลย ก็เราได้หอก B มา ห้าอันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขาย ทิ้งก่อนครับ จี้ คลังเต็มนะครับ นี่ขนาดช่องเยอะสุดแล้วนะครับ ขายทองก่อน ห้า หก เจ็ด แปด ก็ได้ทองเป็นล้านเลยนะครับ เหมือนเอาตัว เพชรไปแลกกับทองอะ เดี๋ยวก็ขายตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปแลกก่อนครับ เพื่อประหยัดช่องประหยัดช่องนะครับ ก็ได้หอก A มาหนึ่งอันแล้วนะครับ ก็ ขาดอีกสี่อันนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งอันครับ เขาบอกว่าตัวไม้นี่เต็มนะครับ ไม้อ่า ก็เอาแค่ A นะครับ ก็เดี๋ยว ใช้แค่หนึ่งแต้มพอเนาะ สิบอันเนี้ยได้ A สักอันหนึ่งนี่จะดีมากเลยนะครับเนี่ย A อยู่ไหนอ่ะ ใจดีก็ขอ A บวกเลยนะหอก อ่า ได้แล้วครับ โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ เราไปรับหอกอีกอันหนึ่งก่อน ก็ไปในตัวนี้ รับหอกที่เราแลกมาเมื่อตะกี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรับจี้ อ่า จี้ไก่มาเป็นวัตถุดิบไว้ก่อนนะครับ ไก่นี้อีเวนต์แจ็คพอตนี้ได้มันเยอะมากจริง ก็แลกหอก A ต่อนะครับ แลกเอาหอก A สามอันนะครับ ไปแลกหอก A บวกนะครับ มันจะอยู่ในกล่อง inbox เรานะครับ เราต้องไปรับต่อ จริงมันน่าจะเข้าไปในตัวคลังเราเลยเนาะ คลังจี้อะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้หอก A บวกมาแล้วนะครับ นี่ก็มาตีบวก ตีบวกหอกต่อนะครับ ไก่นี้ได้มาเยอะมากจริงนะครับเนี่ย ตี A บวก เดี๋ยวลองดู B ก่อนนะ เออนี่อีเวนต์เอาไว้ก่อน Nutcracker สามตัวเป็นไงบ้าง ติดหนึ่ง ก็โอเคนะครับ ทำติดหนึ่งทุกรอบก็โอเคนะ ต่อให้เป็น B ก็เหอะ โอ้ห้าเลย ก็ไก่เลย ครับตอนนี้ก็ได้หอก A บวกแล้วนะครับ ก็โล่กับหอกนะครับ ตอนนี้เราได้ครบแล้วครับ ก็รวมเนี่ย ขอให้ได้ S นะครับ โอเคครับได้ S ครับ จะได้ G Event แล้วนะครับ ก็ปิดเว้นนะครับ G ตัวนี้ก็ G โล่อะไรนะ มันโล่แบ็กการ์ดสามหนนะมันเอาไว้กันล้มละลาย ไว้สำหรับกันพวกสายล้มนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ชาญใส่เล่นดูนะครับ อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวไก่ตีเลยกันเนาะไก่เรามีเยอะ โอเค ไก่เราหมดแล้ว โอเค ก็จี้ จี เอส อันนี้ กับอันนี้ ตอนนี้เราตีตัว เราตีตัวไอ้นั่นได้แล้ว ไอ้จี้ เดี๋ยวเราตีแสงอีกอันหนึงก่อนดีกว่า แสงนี่ จี เอส ผมก็จะหมดแล้วสิ เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาแสงไอ้ จี เอส ในคลังก่อนนะครับ ผมน่าจะมีกล่อง จี เอส เหลืออยู่บ้างนะ เออมีแต่แสงอะ มีแต่ S กับ S บวกแล้วก็แสง เดี๋ยวพวกนี้รับมาก่อน เออเพื่อนๆในอีเวนต์เนี้ยครับ ถ้าเมื่อเราตี จี เอส เต็มเนี่ย เราจะได้จี้แสงแห่งเกียรติยศมาด้วยนะครับ นี่ผมได้มาสองกล่องแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ถ้าใจดีอยากได้ไอ้แสงสีซูพิเลียสีฟ้า อ๋อได้สีเขียวก็ยังโอเคอยู่นะครับ ดีกว่าสีเหลืองนะครับ สีเหลืองมันสุ่มออฟเยอะเกินไปครับ เนี่ยครับ แสงเนี่ยสุ่มออฟเยอะมากเลย ก็ต้องมีดวงจริงๆนะครับ ถึงจะได้ออฟที่ดี ก็เดี๋ยวเอาเราเอาไว้ ถ้าเราไม่มี จี เอส จริงเราเอาไว้เป็นวัตถุดิบได้นะครับ แต่พอดีผมมี เอาไว้ มีหมูแอบอยู่ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ เราตีแสงก่อนเนาะ โอเคครับ ก็ จี เอส เอ่อ หลุมดำเนี่ยผมมีเยอะแล้ว ก็ไม่เป็นไร แล้วก็หมู โอเคครับ ก็บวก ตีเป็นเจ็ดแล้วนะครับ ก็รวม ก็มีเพื่อนเขาบอก เพื่อนในกลุ่ม LINE เขาบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะสุ่มได้ออฟป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเราจะได้ออฟอะไร อันนี้ได้ออฟตัดนางฟ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ออฟตัดนางฟ้า แล้วก็ต้องตีบวกใช่ไหมตีบวกก่อน S S บวก ตี G S บวก เอา A บวกเลยแล้วกันเนาะ ได้แค่หนึ่งเองฮะก็ตี A บวก จะหมดแล้วนะ ครั้งนี้ต้องติดแล้วนะ สี่ โอเคครับ เต็มพอดี จี้เราหมดคลังพอดีเลย แล้วก็ เอานี้ ไอ้กล่องบินของวาเลนไทน์กับ แปนเสือครับ หมดอายุทั้งคู่ โอเคนะครับ ก็ตีเป็น S บวกเจ็ดสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ามีของแถมอะไรบ้างนะครับ ก็มีแสงแถมนะครับ อันนี้สำหรับการตี จี เอส ก็แสงธรรมดานะครับ เดี๋ยวขอดูแสงก่อนนะครับว่า คือตอนนี้ผมเล่นเซตนี้อยู่อะ ไอตัว แกนแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นออฟตัดนางฟ้าเจ็ดสิบอะ ส่วนในตัว จี้ใหม่ผมอะ เออเนี่ยครับโล่อะ มันเป็นตัดนางฟ้าหกสิบซึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่า ซึ่ง ผมดูแล้วผม อยากจะได้ออฟอื่นนะในตัวโล่เนี่ย แต่ตัดเจ็ดสิบตัดหกสิบมันก็ดีอยู่นะครับ ก็ เพราะว่าถ้าเกิดไปไปไปเสี่ยงสุ่มแล้วได้ออกเกาะมามันก็จะทับกับโครง เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าออฟมันมีอะไรบ้างครับ อ่าอยู่นี้ แสงแห่งเกียรติยศนะครับ ใต้แสงแห่งเกียรติยศไอ้สีเหลืองธรรมดาผมพอจะเดาออกอยู่เพราะมันจะเหมือนกันทุกอีเวนต์นะ แต่ว่าของไอตัว Advance นะครับ Advance นี่สีเขียวนะครับ สีเขียวนี่ก็จะมี ออฟเน่าอยู่สองอันนะครับก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเหยียบ ฝ่ายตรงข้ามต้องจ่ายค่าผ่านทางแล้วไปบิน แล้วก็มีเบิ้ล ยี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อทอย double ได้สี่สิบ ได้ marble สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางคืน กับออกเกาะแปดสิบสามแล้วก็ สุ่มคูณสองคูณสี่คูณแปด อันนี้อีเวนท์ที่แล้วผมแลกมาตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย คิตตันเลยนะเป็นแบบ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ กับแสงแบบไอ้ superior ครับสีฟ้า มันจะสุ่มแค่สองอันนะครับก็คือ สร้างแลนด์มาร์คแล้วคูณสองคูณสี่คูณแปดกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงไอ้นาฬิกาครับดึงผู้เล่นที่อยู่ที่รอบโลกกลับมาที่ ที่แลนด์มาร์คของเรานะครับ อืม ถ้าอย่างนั้นแล้ว double ออกเกาะ โครงออกเกาะมีแล้ว double ก็จะไปทับกับออฟชาน เพราะฉะนั้นแล้วโล่ใหม่เนี่ยของเราเนี่ยต้องลุ้น ให้มันเป็นคูณสร้างแลนด์มาร์คแล้วเมืองคูณสองคูณสี่คูณแปดมันจะได้ combo กับแกนแม่เหล็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวมา re-op กันเลยดีกว่าครับ ไอ ตอนนี้มีแสง อันนี้ อันนี้จะเป็นแสงที่ว่าหมดไม่มีหมดอายุนะครับ คูณสองคูณสี่คูณแปดผมจะเก็บไว้ก่อน แลกมา เจ็ดพันห้าร้อย คริสตัลนะครับ อ่า มันจะมีแสงสีเหลืองอยู่สามอันนะครับ แสงสี เขียวอยู่ เดี๋ยวผมจะรวมรวมแสงเหลืองก่อนนะครับ เผื่อฟุก ได้ออฟดี <laughs> ได้รับเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ ก็ไม่เอาครับ เดี๋ยวเป็นสีเขียวเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือสร้างแลนด์มาร์คและเมืองคูณนะครับ ก็ได้ double มานะครับ double ยี่สิบหก เอ่อ ถามว่าดีไหมนะครับ ก็ยังไม่ค่อยชอบนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วครับ double ยี่สิบหก เผื่อมันใช้ได้หลายอันนะครับ อ่ะ ตอนนี้จะลอง เราทำไปกี่นาทีแล้วเนี่ย กลัวคลิปมันจะยาวเกิน สามสิบ นาทีแล้วมันจะตัดอีกก็ไม่ได้ลานะครับ งั้นเดี๋ยวผมลาเพื่อนๆไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ถ้าเกิดคลิปเกิน สามสิบ นาทีแล้วมันตัดเองเนี่ย ก็ ก็เจอกันใหม่คลิป ไอ้คลิปหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ สักตาหนึ่งนะครับ โล่นะครับ ตอนนี้สายล้มเราไม่กลัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเล่นห้องของเล่นได้สบายเลยครับ
Welcome.
เออผมฝากเพื่อนๆอย่างนี้เลยครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่า ถ้าเวลาผมเล่นในห้องเนี้ย แล้วผมโดยการเปิด sound effect ไว้เนี่ย คือมันได้ยินเสียงเต๋ากับเสียง เอฟเฟกต์ของการขันตัว แต้มแต้มของไอ ตัวลูกเต๋าอะครับ แล้วเพื่อนๆรู้สึกรำคาญบ้างหรือเปล่าครับ เพราะว่า โทรศัพท์ผมเนี่ยลำโพงกับไมค์มันอยู่ข้างเดียวกันนะครับ ไอเอฟเฟกต์ของเต๋าที่ออกมาเนี่ยมันจะไปกวนเสียงมากเลยครับ เดี๋ยวฝากอันนี้ฝากด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าให้ปิด sound แล้วกลับไปเหมือนคลิป เอ่อลุยห้องเพชรก่อนหน้านี้ครับ
Let's see who goes first. Yes, you go first.
ก็เจออีอันนะครับ
Throw the dice. 騒がしい。
นี่เซตเขาใช้ได้อยู่นะครับ
少しは静かにできないの。 My turn.
นี่ของเราใช้เซตนี้นะครับ วันนี้ โครงออกเกาะใบแดงออฟป้องกันห้าสิบห้ากับสายการป้องกันการซื้อต่อนะครับ โล่ใหม่ ออฟเบิลนะครับ แล้วก็แกนแม่เหล็ก แกนแม่เหล็กนี่ออฟไอ ตัดนางฟ้าเจ็ดสิบ
Double. Ten. My turn.
Double two. Select the area to construct three buildings. My turn. Five. Double. Twelve.
ตอนนี้ก็อยากให้เขาจับได้หมีนะครับ
Double. Ten.
มีอีอันก็เบิ้ลไป
いつも練習
อีอันของตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นก็จะชื่อไอวอรี่นะครับ
そしてそれが僕が成功し続けてるコツかな。 You built a landmark. My turn. Double. Two.
ใบแดงมาไหม
My turn. Nine. Select the area to construct three buildings.
ตอนนี้ต้องลุ้นโข่งนะครับ ถ้าโข่งโข่งจะออกหรือเปล่า โอเคโข่งออกนะครับ
Nine.
ลุ้นโข่งต่ออีกเครื่องนะครับ โหโข่งเราน่ารักมากเลยวันนี้
Eight.
นี่ลุ้นใบแดงต่อนะครับ ลุ้นสองต่อใบแดงกับโข่ง โข่งไม่มานะครับ เอ้ยใบแดงไม่มานะครับ มาแต่โข่ง ใบแดงเราไม่มาเลยครับ โอ้โห โดนตัดแล้วล่ะ
Eleven. Nice. Area has been acquired. You built a landmark. My turn. Double. Four.
ใบแดงมาไหมลูก โอเค ใบแดงมานะครับ
Acquired area. My turn. You built a landmark. Double. Twelve. My turn.
โอเคครับ จบไปนะครับ
Two.
สรุปไม่ได้รีวิวโล่นะครับ เพราะว่าผมไม่ตกเมืองเขา เอ่อ ยังไงดี เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ทำโล่ให้ดูแล้วนะครับ มาช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ พอดีผมไม่ค่อยสบายก็เลยนอนไวทั้งสองคืนเลย คืนวันพุธกับวัน เอ้ย คืนวันอังคารกับวันพุธ โอเคครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ